สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ การพัฒนาร่างเป็นเรื่องปกติในโลกโปเกมอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมี 2 ร่างหรือ 3 ร่างก็ตาม และแน่นอนความเก่งก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย หลายคนจึงเฝ้ารอให้โปเกมอนของตัวเองพัฒนาขึ้นไป เฮ้ยไม่เอาโทนนี้ขอปรับไหมเนื่องจากว่าได้มีคอมเมนต์หนึ่งอยากให้พวกเรา watchinwhat ทำโปเกมอนร่างแรกกากอีโวแล้วเก่งให้ พวกเราจึงมาจัดให้ชมในคลิปนี้นะครับผม โปเกมอนที่ร่างแรกกากมากกระจอกสุดๆ แต่พอพัฒนาร่างแล้วเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หรือเรียกว่าโหดขึ้นมากเก่งสุดๆ พลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังเท้าเลยทีเดียว โดยเราคัดเลือกจากความรู้สึกส่วนตัวและไม่อิงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศด้วย ซึ่งเราจะอิงพลังจาก gen ที่ 8 gen ล่าสุดเป็นหลักนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และถ้าอยากจะรู้แล้วว่ามีตัวไหนบ้างเชิญรับชมได้เลย โดยตัวแรกของเราในวันนี้เมื่อพูดถึงความกากอ่อนด้อยต๊อกต่อย หรือเป็นโปเกมอนร่างแรกที่ห่วยสุดๆ หน้าของเจ้านี่ก็จะลอยมาทันที นั่นก็คือมากิครับชื่อญี่ปุ่นคอยคิง โปเกมอนปลาประเภทน้ำ ลักษณะลำตัวสีแดงอ้าปากหวอริมปากสีชมพู ครีบข้างลำตัวและหางสีขาวมีครีบหลังและหนวดยาวสีเหลือง แต่ถ้าเป็นตัวเมียสีของหนวดก็จะแตกต่างกันนะครับ ของตัวเมียก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผม โดยส่วนมากแล้วเจ้าคอยคิงก็จะทำได้แค่ดิ้นแด่วๆเท่านั้นแหละครับ แทบจะไม่มีพลังอะไรเลย ถ้าเจอกระแสน้ำก็ทำได้แค่ลอยไปตามน้ำ ไม่สามารถว่ายทวนกระแสน้ำได้อีก มันจึงถูกเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่อ่อนแอที่สุดในโลก มี stat โดยรวมอยู่ที่ 200 มีเลือดอยู่ที่ 20 น้อยสุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลกโปเกมอน ทั้งพลังโจมตีกายภาพและตีเวทก็น้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 และ 3 ตามลำดับ จะมีดีก็แค่ความเร็วที่ 80 นี่แหละครับ มันสามารถเรียนรู้ท่าโจมตีจากการเพิ่มระดับได้เพียง 3 ท่าเท่านั้น ได้แก่ Splash ท่าดิ้นแดวๆที่ไม่มีผลหรือเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น ท่าพุ่งชน Tackle และท่า Flail พลังโจมตีของ 2 ท่านี้ก็เบาๆแทบจะไม่สร้างความเสียหายอะไรเลย แต่ยังดีหน่อยที่ gen หลังๆ สามารถเรียนรู้ท่า Bounce และ Hydro Pump เพิ่มได้ แต่ก็เท่านั้นแหละครับ ความสามารถของเจ้าคอยคิงก็คือ Shift Swim จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเมื่อฝนตก และความสามารถแฝงก็คือ Rattle จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเมื่อถูกโจมตีด้วยท่าประเภทแมลง มืดผี หรือถูกขู่ด้วย Intimidate ซึ่งพลังโจมตีที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินของเจ้าคอยคิงแบบนี้ แล้วมันจะเร็วไปเพื่ออะไรล่ะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเห็นมันเป็นแบบนี้ เมื่อมันพัฒนาร่างไปเป็นเกียราดอส ชื่อญี่ปุ่นเกียราดอส โปเกมอนเหี้ยมโหดประเภทน้ำ บิน stat โดยรวมจาก 200 จะพุ่งสูงไปจนถึง 540 ด้วยกัน มีพลังโจมตีกายภาพที่สูงมากอยู่ที่ 125 และกันเวทสูงถึง 100 มีความสามารถคือ Intimidate ที่จะลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ลง 1 ระดับเมื่อเข้าสู่การ battle และความสามารถแฝงคือ Moxie พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1 ระดับต่อการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ 1 ตัว และยังมีท่าโจมตีที่รุนแรงอีกเพียบ เช่น Thrash ท่าอาละวาด ท่าโจมตีกายภาพประเภทปกติ Aqua Tail หางน้ำฟาดท่าโจมตีกายภาพประเภทน้ำเป็นต้น จากปลาแดงพัฒนาร่างแล้วมาเป็นมังกรตัวสีฟ้าเฉย เฮ้ย ไม่ใช่มังกร ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นแค่ประเภทน้ำบินนะครับ และไม่เพียงแค่นั้น ความเก่งกาจของเกียราดอสที่มีเพียงเท่านี้ก็ยังไม่พอใจ ใน gen ที่ 6 ที่มีระบบเมกาเพิ่มเข้ามา เจ้าเกียราดอสได้มีร่างเมกากับเขาด้วยนะครับ จึงได้มาเป็นเมกาเกียราดอสประเภทจากน้ำบิน เปลี่ยนไปเป็นน้ำมูก เฮ้ย เอาทิชชู่ไปเช็ด ไม่ใช่ น้ำมืดต่างหากใต้ท้องจากสีครีมเปลี่ยนไปเป็นสีดำ มีลายแดงตามตัว และเหมือนจะมีปีกมากกว่าเจ้าร่างปกติประเภทน้ำบินซะอีก ส่วน stat โดยรวมก็เพิ่มไปจนถึง 640 ด้วยกัน ถ้าไปเทียบกับร่างแรก 200 ก็คือเพิ่มมา 440 เลยนะครับ จึงถือได้ว่าเจ้าคอยคิงเป็นโปเกมอนร่างแรกที่โคตรกาก แต่พอพัฒนาร่างมาแล้วโคตรเก่งแบบสุดๆ ตัวหนึ่งเลยล่ะครับ ฟีบัสชื่อญี่ปุ่นหินบัสโปเกมอนปลาประเภทน้ำ เพราะว่าหินบัสเป็นฝาแฝดของเจ้าคอยคิง ด้วยรูปร่าง ท่าที่ใช้ และพลังคล้ายกันมาก แต่โผล่มาคนละ gen คอยคิง gen 1หินบัส gen 3 ลักษณะลำตัวของหินบัสจะมีสีน้ำตาลอ่อน ลายสีเข้มตามตัว มีดวงตาขนาดใหญ่ ริมฝีปากหนาสีชมพู หางและครีบสีน้ำเงิน ด้วยรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบมะ ชอบมะ ก็นั่นแหละครับ จากที่คุณเห็นรูปร่างที่สวยสง่ามีราศีของมัน เฮ้ย ใช่เหรอ ด้วยรูปร่างที่ไม่มีความเท่ ความน่ารัก หรือว่าความสวยอะไรเลย และอัตราในการเจอเจ้าฮินบัสนั้นอยู่ที่ 5%และยังเจอได้แค่ที่เดียวคือถนนหมายเลข 119 ในภาคโอเมก้ารูบี้และอัลฟาซัฟไฟจากการตกปลาเท่านั้น หรือถ้าย้อนไปในภาครูบี้ซัฟไฟก็จะเจอได้แค่ที่ถนนหมายเลข 119 ที่เดียวเหมือนกัน แต่อัตราในการพบเจอค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนซ่อนเงื่อนวุ่นวายหลายสาขา จึงเป็นตัวที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมันไป นี่ขนาดยังไม่พูดถึง stat ที่อ่อนด้อยของมันเลยนะครับ โดยเจ้าฮินบัสมี stat โดยรวมอยู่ที่ 200 เท่ากับเจ้าคอยคิงเป๊ะ stat ในด้านต่างๆก็แทบจะคล้ายกันหมด ท่าโจมตีตอนเพิ่มระดับขึ้นไปก็มี 3 ท่าเหมือนกันเป๊ะ และยังมีความสามารถคือ Chip Swim เหมือนกันอีก จึงถูกเรียกว่าคอยคิง 2 หรือฝาแฝดคอยคิงนั่นเอง แต่ว่าฮินบัสมีความสามารถอื่นนอกจาก Chip Swim ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Oblivious ซึ่งจะทำให้การขู่ไม่มีผล ไม่ทำให้ถูกลัก และไม่ถูกล่อให้โจมตี และมีความสามารถแฝงคือ Adaptability จะเพิ่มพลังโจมตีของท่าประเภทเดียวกัน และฮินบัสสามารถใส่ท่าเพิ่มได้หลากหลายมาก ด้วยจุดนี้ก็อาจจะเก่งกว่าเจ้าคอยคิงนิดหน่อย แต่ก็เท่านั้นแหละครับอ่อนด้อยเหมือนกันนั่นแหละครับ และไม่เพียงแค่รูปร่าง stat พลังที่เหมือนกับเจ้าคอยคิงเท่านั้น ร่างพัฒนาก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันอีก โดยที่ร่างพัฒนาของฮินบัสก็คือมิโรติก ชื่อญี่ปุ่นมิโลคาลอส โปเกมอนเสน่หาประเภทน้ำ มี stat โดยรวมอยู่ที่ 540 มากกว่าร่างแรกถึง 340 ด้วยกัน มีพลังโจมตีเวทและกันเวทที่สูงมาก ป้องกันกายภาพกับเลือดก็ใช้ได้เลย จะมีแค่โจมตีกายภาพเท่านั้นแหละครับที่น้อยหน่อย มีความสามารถคือ Marvel Scale พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 50%เมื่อติดสถานะ เช่นชา พิษ หรือหลับเป็นต้น และความสามารถอีกอย่างก็คือ Competitive เมื่อถูกลดพลังไม่ว่าจะเป็นพลังในด้านไหน จะทำให้พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น 2 ระดับ จากพลังโจมตีเวท 100 ที่ถือว่าโหดอยู่แล้ว จะเพิ่มไปอีก 2 ระดับจะโหดขนาดไหนกันล่ะครับ และยังมีความสามารถแฝงคือ Cute Charm มีโอกาส 30% ที่จะทำให้ผู้ที่โจมตีมาด้วยท่าโจมตีกายภาพ ใส่โปเกมอนตัวนี้ติดอาการ luck ไม่ว่าความสามารถไหนก็ถือว่าใช้ได้ทั้งนั้น และยังมีท่า Hydro Pump ท่าโจมตีประเภทน้ำที่รุนแรง และเรียนรู้ท่า Ice Beam ท่าโจมตีประเภทน้ำแข็งที่หนักหน่วงเพิ่มได้ และใน gen หลังๆยังใส่ท่าโจมตีประเภทมังกรอย่างท่า Dragon Pulse ได้อีก จึงถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นมิโลคาลอสยังมีรูปร่างที่สวยสง่าและงดงามเป็นอย่างมาก ถ้าไม่นับความยากในการตามหาเจ้าร่างแรกกับความยากในการพัฒนาร่างมาเป็นร่าง 2 มิโลคาลอสก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมตัวหนึ่งเลยล่ะครับผม โทเกปี้ชื่อญี่ปุ่นโทเกปี้โปเกมอนบอลหนามประเภท Fairy เจ้าไข่ใน gen ที่ 2 ถ้าไม่มาเห็นข้อมูล ผมก็คิดว่ามันเป็นโปเกมอนไข่ซะด้วยซ้ำ โดยใน gen ที่ 2 ที่มันปรากฏตัวมาครั้งแรก ในเกมเราจะได้รับไข่ของมันที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่เมืองของยิมที่หนึ่งและประเภทของมันยังเป็นประเภทปกติอยู่นะครับ แต่คลิปนี้เราอิงข้อมูล gen ที่ 8 เป็นหลัก มีประเภท Fairy เพิ่มเข้ามาแล้วโทเกปี้จึงเปลี่ยนจากประเภทปกติเป็นประเภท Fairy นั่นเองนะครับโทเกปี้เป็นโปเกมอนขนาดเล็กสีเหลืองอ่อน หลังจากโทเกปี้ฟักออกจากไข่แล้วก็ยังคงถูกห่อหุ้มอยู่ในเปลือกไข่สีขาว มีลายสีแดงและสีฟ้า หัวของมันจะโผล่ออกมาจากไข่ โดยมีขาและมือยื่นออกมาด้วย ในอนิเมะเราจะเห็นโทเกปี้สามารถหดตัวกลับเข้าไปในไข่ได้ เมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขันหรือเวลานอนหลับ มันสามารถกักเก็บพลังงานความสุขและปล่อยให้กับผู้คนได้ แต่มันจะไม่ค่อยถนัดในการต่อสู้เอาซะเลย มี stat โดยรวมอยู่ที่ 245 พลังโจมตีกายภาพ ความเร็ว และเลือดน้อยสุดเป็นอันดับที่ 4 5 และ 8 ตามลำดับ ส่วนพลังด้านอื่นๆ ก็ไม่มีพลังอะไรเด่นเลย แต่ท่าที่โทเกปี้เรียนรู้ได้ตอนเพิ่มระดับขึ้นไป ก็พอจะมีที่น่าสนใจอยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือ Sweet Kiss จูบ Fairy จะทำให้ศัตรูสับสน Yawn จะทำให้ศัตรูหลับใน turn ถัดไป หรือ Metronome กระดิกนิ้วสุ่มใช้ท่าเป็นต้น ด้วยความเร็วขนาดนี้และเลือดขนาดนั้น มันจะไปตีใครก็ทันแหละครับ มันจึงเป็นโปเกมอนที่เหมาะสำหรับสายสะสมตัวน่ารักฟรุ้งฟริ้งกรุ้งกริ้งซะมากกว่านะครับ ถ้าจะให้มันเก่งขึ้นมาหน่อย ก็ต้องพัฒนาไปเป็นร่าง 2 นั่นก็คือโทเกจิกชื่อญี่ปุ่นโทเกชิกโปเกมอนแห่งความสุขประเภทบิน Fairy โดยที่ร่างนี้ได้ประเภทบินเพิ่มเข้ามา มีปีกจึงสามารถเรียนรู้ท่า Fly เพื่อพาเราบินไปยังเมืองต่างๆ ได้ และ stat โดยรวมของโทเกชิกอยู่ที่ 405 พลังป้องกันกายภาพและโจมตีเวทก็เพิ่มขึ้นไปเยอะพอสมควร มีจุดเด่นที่ป้องกันเวทที่สูงถึง 105 แต่ว่ากันตามตรงแล้วก็ยังถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้ามันจบที่ร่างนี้ แต่ไม่ใช่ครับโทเกชิกยังมีร่างขั้นที่ 3 ต่อไปอีก โดยที่ร่างนี้จะโผล่มาใน gen ที่ 4 ถ้าคุณเล่นเกมใน gen ที่ 2 และ 3 ก็จะเป็นได้แค่โทเกชิกเท่านั้นแหละครับ ซึ่งร่างพัฒนาในขั้นที่ 3 นั่นก็คือโทเกคิสชื่อญี่ปุ่นโทเกคิสโปเกมอนอวยพรประเภทบิน Fairy จะบอกว่าร่างนี้สุดโหดเลยครับ เป็นนักล่ามังกรที่พบในการแข่งขันบ่อยมาก มี stat โดยรวมอยู่ที่ 245 ถ้าเทียบกับร่างแรก 245 ก็คือเพิ่มขึ้นมา 300 เลยครับ มีพลังโจมตีเวท 120 กันเวท 115 ถือว่าสูงมากความไวก็ไม่ใช่น้อยๆเลย และยังมีความสามารถ Hustle ความเสียหายจากการโจมตีกายภาพจะเพิ่มขึ้น 50%แต่ความแม่นยำก็จะลดลงมาเหลือ 80% Serene Grace จะทำให้ท่าที่มีเอฟเฟกต์รองเช่นท่า Air Slash ที่มีโอกาสจะทำให้ศัตรูชะงัก มีโอกาสติดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว และความสามารถแฝง Super Luck จะเพิ่มอัตราในการโจมตี Critical เพิ่มมา1ระดับ ยิ่งจะให้ถือไอเทม Scope Lens ที่จะทำให้อัตราการโจมตี Critical เพิ่มขึ้นมาอีก1ระดับ ก็คิดดูครับ ตีแรงแล้วยังจะติด cri อีก มันจะโหดสักแค่ไหน และยังมีท่าอื่นที่น่าสนใจนอกจากท่า Air Slash ที่บอกไปเมื่อสักครู่ เช่น Aura Sphere ท่าโจมตีเวทประเภทต่อสู้ ที่มีพลังโจมตีถึง 80 และท่านี้จะไม่มีทางโจมตีพลาดเลยครับ หรือท่า Extreme Speed เป็นท่า Priority ซึ่งก็คือจะได้สิทธิ์ในการโจมตีก่อนแน่นอน จากที่กล่าวมาจึงสรุปได้ว่าคนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ สรุปคือโทเกปี้จึงเป็นตัวที่กระหลงป้ง ถึงแม้ว่าจะน่ารักก็ตาม แต่พอพัฒนาร่างแล้วนี่โคตรเก่ง ต่างกันแบบสุดๆไปเลยครับเบลดัม ชื่อญี่ปุ่นดันบอลโปเกมอนบอลเหล็กประเภทเหล็กพลังเจ็ดดันบอลมีลำตัวยาวออกสีน้ำเงิน มีกรงเล็บด้านล่าง และมีตาสีแดงขนาดใหญ่ตาเดียวอยู่ตรงกลางหัว ถึงแม้ว่ารูปร่างของมันจะดูเหมือนเครื่องยนต์กลไก แต่ดันบอลก็มีอารมณ์ความรู้สึก ต้องกินอาหารในการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าดันบอลจะไม่มีเลือด เพราะมันเกิดมาจากเซลล์ที่มีพื้นฐานมาจากแม่เหล็กนั่นเอง เมื่อดันบอลโมโหอาจจะทำให้เครื่องจักรรอบๆข้างปั่นป่วนได้ ดันบอลมี stat โดยรวมอยู่ที่ 300 ความไวแค่ 30 และไม่มีพลังด้านไหนเด่นเลย ยิ่งถ้าใน gen ที่ 3 ที่มันปรากฏตัวมาครั้งแรก ท่าโจมตีจะมีแค่ท่าเดียวก็คือ Take Down ซึ่งท่าโจมตีท่านี้ก็จะทำร้ายตัวเองไปด้วย ทำให้เลือดลดลงเล็กน้อยหลังจากใช้ท่านี้ และถ้าใช้ไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะตายได้เลยนะครับ และที่โหดร้ายคือไม่สามารถเรียนรู้ท่าอะไรเพิ่มได้เลย แต่ยังดีหน่อยนะครับที่ใน gen หลังๆ อย่าง gen ที่ 8 ท่าโจมตีท่าเดียวของมันถูกเปลี่ยนไปเป็นท่า Tackle ท่าพุ่งชน ถึงจะโจมตีเบาลงแต่ก็ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วนะครับ และยังเรียนรู้ท่าอื่นๆเพิ่มได้อีก 3-4 ท่าก็ถือว่าเก่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วถ้ามันไม่พัฒนาร่างใครจะใช้เจ้าร่างแรกกันล่ะครับ จึงต้องพัฒนาไปเป็นร่าง 2 นั่นก็คือเมแทงค์ชื่อญี่ปุ่นเมแทงค์โปเกมอนกรงเล็บเหล็กประเภทเหล็กพลังจิต stat โดยรวมเพิ่มจาก 300 ขึ้นมาเป็น 420 ก็ถือว่าใช้ได้ขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่สุดนะครับ ต้องพัฒนาต่อไปอีก ซึ่งมีร่าง 3 นั่นก็คือเมทากรอสชื่อญี่ปุ่นเมทากรอสโปเกมอนขาเหล็กประเภทเหล็กพลังจิต stat โดยรวมพุ่งสูงไปจนถึง 600 ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าร่างแรก 300 คือเพิ่มมาเท่าตัวเลยนะครับ มีพลังโจมตีกายภาพที่สูงมากอยู่ที่ 135 ป้องกันกายภาพ 130 และทั้งเลือดตีเวทกันเวท หรือว่าความเร็วก็ไม่ใช่น้อยๆเลยไหนจะมีท่าโจมตีประเภทเหล็กที่รุนแรงอย่างหมัดดาวตก Meteor Mash หลังจากโจมตีสำเร็จก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ผู้ใช้อีกด้วย เอาจริงๆนะครับเท่านี้เจ้าเมทากรอสก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่เก่งมากแล้ว แต่ผู้สร้างยังไม่สะใจ ใน gen ที่ 6 จึงเพิ่มร่างเมกาของมันเข้ามาอีก จึงกลายมาเป็นเมกาเมทากรอส stat โดยรวมจากร่างปกติ 600 ยังพุ่งขึ้นไปจนถึง 700 ด้วยกัน โดย stat 700 นี้ต่างจากร่างแรกถึง 400 เลยนะครับ และเป็น stat โดยรวมที่สูงมากเป็นอันดับ 7 ของโลกโปเกมอนเลยครับ ซึ่งก็จะขอวงเล็บไว้ให้นิดนึงว่า ที่บอกว่าอันดับ 7 นี้ยังมีตัวอื่นที่มี stat โดยรวม 700 เท่ากันอีกหลายตัว จึงถือว่าเป็นอันดับ 7 ร่วมนะครับผม สรุปแล้วจากร่างแรกดันเบามาจนถึงร่างเมกาเมทากรอสก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ stat โดยรวมถึงพุ่งขึ้นไปเยอะขนาดนั้น จึงนับได้ว่าเป็นตัวที่มีร่างแรกโคตรกากร่างพัฒนาโคตรเก่งอีกตัวหนึ่งเลยครับ วิมพอตชื่อญี่ปุ่นโคโซคุมุชิโปเกมอน Turn Tail ประเภทแมลง น้ำ มีลำตัวขนาดเล็ก มีหนามแหลมยาวทั้งสองข้างบนหัว และหางที่เป็นหนามออกสีม่วง ด้านหลังหรือด้านบนลำตัวของมันจะออกสีเทาเงินแบ่งออกเป็นชั้นๆ มีตาสีเหลืองขนาดใหญ่ และมีแท่งที่ยื่นออกมาจากหัวสองแท่งคล้ายเสาอากาศ โคโซคุมุชิเป็นโปเกมอนที่ขี้กลัวเป็นอย่างมาก ทั้งกลัวเสียงดัง และการเคลื่อนไหวขยับตัวต่างๆ และในตอนคับขันมันจะคายพิษออกมาจากร่างกายของมัน โดยส่วนมากแล้วมันจะอาศัยอยู่ในทะเล และมันเป็นโปเกมอนที่กินทุกอย่างรวมถึงพวกขยะอีกด้วย มันจึงทำให้ท้องทะเลสวยสะอาดและงดงาม ว่าด้วยเรื่อง stat โดยรวมก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ เราคัดสรรมาให้แล้วสุดยอดแน่นอนนั่นก็คือ 230 นั่นเอง ความเร็ว 80 ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ stat ในด้านอื่นๆนี่สิ้นหวังมากครับ และมีท่าโจมตีติดตัวเพียงแค่ท่าเดียวคือ Struggle Bug อีก 2 ท่าที่เหลือก็เป็นท่าป้องกันและสาดทรายที่ไม่มีพลังโจมตี ถึงแม้ว่าจะใส่ท่าโจมตีอื่นๆเพิ่มได้ก็ตาม แต่ด้วยพลังโจมตีกายภาพแค่ 35 ตีเวทแค่ 20 ใส่ท่าโจมตีแรงๆไปก็เท่านั้นแหละครับ แต่ถ้ามันได้พัฒนาร่างไปเป็นโกลิโซพอตชื่อญี่ปุ่นกุสคูมูชาโปเกมอนเปลือกแข็งประเภทแมลง น้ำ stat โดยรวม 530 เพิ่มจากร่างแรกถึง 300 ด้วยกัน มีพลังโจมตีกายภาพที่สุดยอดอยู่ที่ 125 และกันกายภาพที่ 140 stat 2ด้านนี้ถือว่าโหดมาก ส่วนเลือดและกันเวทก็พอใช้ได้ ที่แย่ก็คือความเร็ว 40 นี่แหละครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะช้าขนาดนี้ก็ยังมีท่าโจมตีที่จะทำให้เจ้ากูสคูมูชะได้โจมตีก่อนแน่นอน ที่สามารถเรียนรู้ได้ เช่น First Impression ท่าโจมตีกายภาพประเภทแมลง มีพลังโจมตีถึง 90 ด้วยกัน แต่ก็จะใช้ได้ใน turn แรกที่เข้าสู่การต่อสู้เท่านั้น และ combo ความสามารถของมันก็คือ Emergency Exit ถ้าเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่ง จะทำให้เจ้ากูสคูมูชะกลับเข้า Monster Ball และถ้าเรียกมันออกมาใช้อีกครั้ง ก็จะสามารถใช้ท่า First Impression ได้อีกครั้ง และความสามารถ Emergency Exit ยังเป็นความสามารถเฉพาะตัวของมันด้วยนะครับ ไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่มีความสามารถนี้เลย ส่วนท่าอื่นๆที่น่าสนใจก็ยังมี Sucker Punch ถ้าศัตรูเตรียมตัวจะโจมตีใส่เรา ก็จะได้ใช้ท่านี้โจมตีไปก่อน และ Aqua Jet เป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีใส่เป้าหมายด้วยความเร็วที่แทบจะมองไม่ทัน จึงทำให้ได้โจมตีก่อนเสมอ หรือท่าป้องกันการโจมตีอย่าง Protect ที่จะสามารถออกท่าได้ก่อน จากที่กล่าวมาก็จะเห็นได้ว่าความเร็ว 40 ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ปัญหาเดียวเลยคือพลังโจมตี 125 นี่แหละครับ แต่เป็นปัญหาของคู่แข่งนะครับ ว่าจะรับมือกับเจ้านี่ยังไง แอบราชื่อญี่ปุ่นเคซี่โปเกมอนพลังจิตประเภทพลังจิตร่างกายส่วนใหญ่ของเคซี่ออกสีเหลืองหัวเหลืองจมูกเล็กหูแหลมและเหมือนจะหลับตาอยู่ตลอดเวลาลำตัวช่วงอกกับไหล่จะออกสีน้ำตาลและมีข้อต่อสีดำตามตัวเคซี่สามารถรับรู้ได้ถึงภัยอันตรายผ่านเรดาร์กระแสจิตหลังจากนั้นมันก็จะย้ายไปยังที่ที่ปลอดภัยด้วยท่า teleport หายตัววับไปเลยครับแต่ก็มีบางครั้งที่มันตกใจกลัวจนเกินไปควบคุมพลังได้ไม่ดีจนทำให้มันวับไปยังสถานที่แปลกๆที่มันไม่ตั้งใจจะไปมันสามารถ teleport ได้แม้แต่ตอนที่มันนอนหลับยิ่งมันหลับลึกเท่าไหร่มันก็จะสะสมพลังในการ teleport ไปได้ไกลขึ้นโดยปกติแล้วมันจะนอนหลับ 18 ชั่วโมงต่อวันถ้ามันนอนไม่พอพลังของมันก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยน่าอิจฉาเหมือนกันนะครับผมเองก็อยากจะนอน 18 ชั่วโมงต่อวันบ้างว่าด้วยเรื่อง stat โดยรวมของเคซี่อยู่ที่ 310 พลังโจมตีเวทและความเร็วก็ถือว่าสูงพอใช้ได้แต่ถ้าลองขยับตามองบนไปอีกนิดคุณจะเห็นพลังป้องกันกายภาพและเลือดของมันซึ่งน้อยที่สุดเป็นอันดับ 3 และ 4 ตามลำดับถ้าไม่ใส่ท่าโจมตีเวทโหดๆให้มันและปั๊มความเร็วให้เยอะๆแล้วก็สู้ใครเขาไม่ได้แน่นอนครับแต่ถึงยังไงแล้วเจ้าเคซี่ก็มีร่าง2ด้วยนะครับนั่นก็คือคาดาบราชื่อญี่ปุ่นยุนเกลเลอร์โปเกมอนพลังจิตประเภทพลังจิตเช่นเดียวกับร่างแรกแต่ stat โดยรวมจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยพอสังเกตได้คือ 400 พลังในทุกด้านเพิ่มขึ้นจากร่างแรกมาอย่างละนิดหน่อยแต่ดีขึ้นตรงที่เรียนรู้ท่าโจมตีตอนเพิ่มระดับขึ้นไปได้แล้วแต่ว่าแค่นี้ก็ยังไม่ถือว่าเก่งหรอกครับมันต้องพัฒนาไปอีกซึ่งมีร่าง 3 ก็คืออลากาแซมชื่อญี่ปุ่นฟูดินโปเกมอนพลังจิตประเภทพลังจิตอีกเช่นเดียวกัน stat โดยรวมของฟูดินถ้าอิงจาก gen ที่1ถึง5จะอยู่ที่ 490 แต่จาก gen ที่ 6 เป็นต้นไปเพิ่มมาอีก 10 เป็น 500 มีพลังโจมตีเวทและความเร็วที่สูงมากถึงแม้ว่าเลือดกับพลังป้องกันกายภาพจะน้อยไปหน่อยก็ตามแต่ก็ยังถือว่าเป็นโปเกมอนที่เก่งมากตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับแต่แค่นี้ก็ยังไม่หนำใจพอยังต้องเก่งกว่านี้อีกแต่มีร่างเมกาเพิ่มเข้ามาใน gen ที่ 6 นั่นก็คือเมกาฟูดิน stat โดยรวมของร่างนี้จะเพิ่มไปเป็น 590 แต่ว่าใน gen ที่ 7 เพิ่มขึ้นไปอีก 10 เป็น 600 และที่จะให้สังเกตเลยก็คือพลังโจมตีเวท 175 สูงสุดเป็นระดับที่ 3 ในโลกโปเกมอนแบบเดี่ยวๆไม่มีใครร่วมเลยไหนจะความเร็วที่ 150 สูงสุดเป็นระดับที่ 4 ร่วมกันกับอีก 5 ตัวเมื่อเทียบ stat โดยรวมของร่างแรก 310 จนมาถึงร่างเมกา 600 ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากดังนั้นเจ้าเคซี่ที่พัฒนาร่างแล้วจึงเหมาะสำหรับสาย speed ที่ต้องการปิดเกมไวนำมาใช้ตบโป้งเดียวจอดได้เป็นอย่างดี และตัวสุดท้ายเฉลยเกมจากคลิปที่แล้วมีคนทายถูกเยอะมากและมีคนทายความเกี่ยวข้องกับคลิปถูกด้วยถ้าใครทายผิดหรือร่วมทายไม่ทันไว้รอทายใหม่นะครับผมตัวที่7 Cosmog ชื่อญี่ปุ่น Cosmog โปเกมอนเนบิวล่าประเภทพลังจิตเป็นโปเกมอนขนาดเล็กที่มีลำตัวเป็นก๊าซคล้ายกับเนบิวล่าก๊าซที่ประกอบเป็นลำตัวของมันมีทั้งสีม่วงและสีน้ำเงินอ่อนส่วนตรงกลางลำตัวเป็นสีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีตาสีเหลืองแก้มสีฟ้าและมีปากอยู่ตรงกลางลำตัวส่วนสีดำของมันและมีครึ่งวงกลมสีทองด้านบนและด้านล่างลำตัวมีก๊าซที่ลอยอยู่ด้านบนที่เปรียบเสมือนแขนทั้งสองข้างประดับประดาไปด้วยดวงดาวที่สวยงามด้วยรูปร่างที่เป็นก๊าซจึงทำให้คอสมอกมีน้ำหนักตัวที่เบามากนั่นก็คือ 0.1 กิโลกรัม น้อยที่สุดในโลกโปเกมอนร่วมกันกับอีก 4 ตัว จึงทำให้มันปลิวลอยและล่องไปตามลมได้อย่างง่ายดาย คอสมอกเจริญเติบโตได้จากการรวบรวมฝุ่นจากชั้นบรรยากาศ มันจึงถูกตั้งทฤษฎีว่าเป็น Ultra Beast และได้ชื่อว่าเป็นบุตรแห่งดวงดาว คอสมอกเป็นโปเกมอนที่ใจอ่อน และไว้ใจคนที่ใจดีกับมันได้ง่าย ไม่ค่อยระวังตัวสักเท่าไหร่ จึงทำให้มันตกอยู่ในอันตรายบ่อยๆ นั่นเอง และท่าที่จะใช้โจมตีเพื่อป้องกันตัวไม่มีเลย มีแค่ท่าดิ้นเดี่ยวเดี่ยว Splash และท่าวาร์ปไปยังที่ปลอดภัย Teleport และไม่สามารถเรียนรู้ท่าอื่นๆเพิ่มได้เลย นี่ขนาดยังไม่พูดถึง stat โดยรวม 200 ที่ต๊อกต่อยของมันนะครับเนี่ย ยังรู้สึกได้ว่าอ่อนขนาดนี้ พอเห็น stat 200 และมองไปยังพลังในด้านต่างๆ ถึงกับต้องปิดและเลื่อนไปดูร่างพัฒนาของคอสมอกเลยว่าจะเก่งขึ้นบ้างไหม ซึ่งร่างพัฒนาของคอสมอกก็คือคอสโมชื่อญี่ปุ่นโคสโมโปเกมอนโปรโตสตาร์ประเภทพลังจิต stat โดยรวม 400 เพิ่มจากร่างแรกไปเยอะพอสมควร แต่ก็เท่านั้นแหละครับท่าโจมตีไม่มีเลย มีแค่ท่าดูดซับพลังงานอวกาศอย่างท่า Cosmic Power และท่า Warp Teleport stat ที่เพิ่มมาเยอะก็คือพลังป้องกันที่สูงมาก แต่ก็เป็นได้แค่ตัวรับแรงกระแทกเท่านั้นแหละครับ โจมตีอะไรกลับไปไม่ได้เลย โคสโมมีเปลือกแข็งสีทองจากอวกาศที่ห่อหุ้มตัวของมันอยู่นั้น แข็งซะยิ่งกว่าวัสดุใดๆในโลกซะอีก จึงทำให้มันมีน้ำหนักตัวถึง 999.99 กิโลกรัม หนักที่สุดในโลกโปเกมอนเท่ากันกับเจ้าเทคคางูยะเลยแหละครับ แต่ถึงหนักไปก็เท่านั้นแหละครับ คลิปนี้เราพูดถึงความกากความเก่ง ซึ่งร่างสองนี้ก็ยังคงกากอยู่ดี ถ้าจะให้เก่งก็ต้องพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ซึ่งก็คือโซกาเลโอ ชื่อญี่ปุ่นโซกาเลโอ โปเกมอนสุริยัน ประเภทเหล็กพลังจิต และลูนาล่า ชื่อญี่ปุ่นลูนาล่า โปเกมอนจันทรา ประเภทพลังจิต ผี คุณอาจจะงงว่าทำไมผมพูด 2 ตัว คือเจ้าโคสโมมสามารถพัฒนาร่างได้ 2 แบบครับ แบบแรกโซกาเลโอจะต้องเพิ่มระดับไปจนถึง 53 ในภาคซัน อัลตราซัน และซอสแบบที่ 2 ลูนาล่าจะต้องเพิ่มระดับไปจนถึง 53 ในภาคมูน อัลตรามูน และเชล stat โดยรวมของทั้งโซกาเลโอและลูนาล่าเท่ากันอยู่ที่ 680 มากที่สุดเป็นอันดับ 7 แห่งโลกโปเกมอน stat ในด้านต่างๆก็แทบจะเหมือนกันทุกด้านเลยครับ จะมีต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้น และทั้ง 2 ตัวก็มีท่าโจมตีเฉพาะตัวของมันด้วยนะครับ นั่นก็คือ Sunsteel Strike ท่าโจมตีกายภาพประเภทเหล็กของโซกาเลโอ และ Moongeist Beam ท่าโจมตีเวทประเภทผีของลูนาล่า จากที่กล่าวมาเมื่อนำ stat โดยรวม 680 ย้อนขึ้นไปเทียบกับเจ้าร่างแรกคอสมอก 200 คือเพิ่มมา 480 เลยนะครับ แต่จะมีท่าโจมตีเฉพาะตัวที่รุนแรง และมีท่าโจมตีเด็ดๆที่เรียนรู้เพิ่มได้อีกเพียบ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ที่เห็นเจ้าคอสมอกเข้ามาติด list ในวันนี้ จบลงไปแล้วครับกับเหล่าโปเกมอนร่างแรกกากพัฒนาแล้วเก่ง จากตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปว่าอิงจากความรู้สึกส่วนตัว ผสมกับข้อมูลจากเว็บไซต์จึงได้มาเป็นตัวพวกนี้ แต่ถ้าใครได้ใช้เจ้าตัวพวกนี้ในร่างแรกแล้วเก่ง หรือไม่พอใจตัวที่เราเลือกมาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วทุกท่านชอบหรือไม่ชอบตัวไหนกันบ้างก็พิมพ์พูดคุยกันได้ครับ และยังมีตัวอื่นๆอีกเยอะครับที่ไม่ได้พูดถึง ถ้าอยากจะเพิ่มตัวอะไรในความคิดของคุณก็พิมพ์ไว้ได้เลย ถ้ามีโอกาสเราอาจจะทำ part 2เพิ่มให้ครับ และเหมือนเดิมเล่นเกมของเราสักแป๊บด้วยคำใบ้ทั้ง 3 ข้อนี้พอจะเดาออกไหมครับว่าคือโปเกมอนตัวไหน และมันจะปรากฏในคลิปโปเกมอนคลิปหน้า ลองทายกันดูครับว่าคลิปโปเกมอนคลิปหน้านั้นจะเกี่ยวกับอะไร และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ